เอ่ยชื่อเลซิติน คุณผู้ชมหลายท่านอาจส่ายหน้าไม่รู้จัก ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกค่ะ เพราะสารสำคัญต่อร่างกายชนิดนี้ เรายังพูดกันไม่บ่อยนัก เลซิติน พบได้ในอาหารที่เรารับประทานเข้าไปทุกวันนี้แหละค่ะ ทั้งพืชและสัตว์ เช่นข้าวโพด ถั่วเหลือง กะหล่ำปลี กะหล่ำดอก เนื้อปลา ไข่แดง นมและตับ ถ้าเช่นนั้นเราจะขาดเลซิตินกันได้อย่างไร คำตอบก็คือว่าปริมาณที่เราได้รับสารเลซิตินในแต่ละวันนั่นแหละค่ะ เพราะอาหารที่เรารับประทานเข้าไปอาจไม่เพียงพอ ปริมาณน้อย ด้อยคุณภาพ เลซิตินที่เราได้รับก็จะน้อยตามไปด้วย เลซิตินสำคัญอย่างไร ขาดได้ไหม จะส่งผลอย่างไร วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับดิฉันลัคนาเปล่งนาราทิพย์นะคะกับรายการครบเครื่องเรื่องสุขภาพค่ะรายการที่นำเอาความรู้นะคะเกี่ยวกับสุขภาพและความงามค่ะส่งตรงคุณผู้ชมถึงที่บ้านเลยทีเดียวนะคะวันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะดิฉันจะมาพูดเรื่องเทคนิคของการดูแลตับค่ะเรียกได้ว่าเป็นเรื่องใหม่ดิฉันไม่เคยพูดที่ไหนเลยนะคะนั่นคือเรื่องของเลซิตินค่ะบางคนงงคิ้วขมวดเลยนะคะว่าเอ๊ะเลซิตินคืออะไรนะคะวันนี้ดิฉันเชิญแพทย์ผู้เชี่ยวชาญซึ่งตอนนี้ท่านนั่งอยู่กับเราแล้วค่ะนายแพทย์มั่นอุดมพานิชค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับ
คุณหมอคะเลซิตินค่ะบางคนรู้จักบางคนไม่รู้จักเพราะฉะนั้นเนี่ยจะขออนุญาตให้คุณหมอเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าเอ๊ะเลซิตินเนี่ยคืออะไรคะคุณหมอ
ครับ เลซิตินมันก็เป็นสารประกอบนะครับมีคุณสมบัติคล้ายไขมัน
ค่ะ
คือจะบอกว่ามันเป็นไขมันร้อยเปอร์เซ็นต์
คล้ายไขมันอืม
เลยมันก็ไม่ได้ เพราะว่ามันมีคุณสมบัติบางอย่าง
ค่ะ
ซึ่ง ไม่ไม่ไม่เหมือนไขมันทีเดียวนะครับ
ค่ะ
เป็นสารประกอบที่ประกอบไปด้วยกรดไขมันทั้งอิ่มตัวไม่อิ่มตัว
ค่ะ อืม
ประกอบไปด้วยกลีเซอรอลนะครับประกอบไปด้วยกรดฟอสฟอริกนะครับซึ่งมีฟอสฟอรัสอยู่ด้วยนะฮะประกอบไปด้วยฟอสฟาติดิลโคลีนฟอสฟาติดิลเอทานอลามีนนะครับฟอสฟาติดิลอินโนซิทอลอะไรหลากหลายประมาณนี้นะครับนี่ก็คือภาพรวมว่า
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ เขาคืออะไร
เลซิตินประกอบด้วยอะไรนะครับ
ค่ะปกติเราเจอเขาได้ที่ไหนคะคุณหมอเลซิติน
ก็ในอาหารทั่วไปก็มีมาก
อืม ค่ะ
มากบ้างน้อยบ้างตามตามชนิดของอาหารนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งในเนื้อสัตว์เนื้อปลา
อืม
แล้วก็ในธัญพืชต่างๆนะครับแต่ที่มีมากเนี่ยก็คืออยู่ในไข่แดง
อืม ไข่แดงอ้อค่ะ
ครับ มีในเครื่องในสัตว์
อืม
แล้วก็มีในถั่วเหลือง
อาไข่แดงเครื่องในสัตว์ถั่วเหลือง
นะครับ ครับนี่คือมีมากๆนะครับใช่ครับ
มีมากๆเลซิตินมีมากๆในนี้ร่างกายคนเราต้องการเลซิตินมากหรือน้อยหรือว่ามันมีสัดส่วนที่เราต้องการไหมคะคุณหมอ
ก็ถือว่าวันหนึ่งก็ต้องการปริมาณค่อนข้างมากนะครับเพราะว่า
อืม
คือคือเลซิตินเนี่ยมันนอกจากจะมีหน้าที่ในการทำงานหลากหลายหลากหลายอย่างแล้วเนี่ยยังมีหน้าเป็นส่วนประกอบของของไอ้เยื่อหุ้มเซลล์ของทุกๆเซลล์
ค่ะ ในร่างกายเราเนี่ยนะคะ
ใช
มีเลซิตินเป็นส่วนประกอบ
่ ถูกครับถูกครับทั้งในสมองทั้งในเนื้อเยื่อทั่วไปนะครับนะฮะโดยเฉพาะที่ผนังเซลล์เนี่ยอาจจะต้อง
อืม ค่ะ อา
มีส่วนประกอบของเลซิตินเป็นหลักดังนั้นเนี่ยในแต่ละวันประมาณคร่าวๆนะฮะก็ต้องการเลซิตินก็ประมาณหกกรัมต่อวัน
อืม ค่ะ อืม
นะครับนะฮะแล้วส่วนสารสำคัญที่อยู่ในเลซิติน
ค่ะ
ที่เราจะต้องกล่าวถึงอยู่เสมอเลยก็คือฟอสฟาติดิลโคลีนเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม
วันหนึ่งก็ต้องการประมาณสักหกร้อย เจ็ดร้อยมิลลิกรัมต่อวัน
ค่ะ ค่ะ
ครับคือขั้นต่ำนะครับ
ค่ะ ซึ่งโดยปกติถ้าเกิดมดพูดถึงคนที่รับประทานอาหารทั่วไปค่ะคุณหมอ เขารับเลซิตินเรียกว่าเพียงพอไหมคะ
ครับ
ถ้าเกิดเรามดกินอาหารทั่วไปเนี่ย สามสี่มื้อเนี่ย
ครับ ก็ต้องกินอาหารที่หลากหลาย
ค่ะ
แต่ปัจจุบันนี้มันก็มีประมาณว่าด้วยความที่กลัวอ้วนอะไรประมาณนี้ก็หลีกเลี่ยงอาหารไขมันกินมันน้อยอะไรประมาณนี้นะครับก็เป็นไปได้ที่อาจจะมีโอกาสขาดเลซิตินได้เหมือนกัน
อ๋อ ค่ะ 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 ถ้าเราขาดเลซิตินแล้วจะเป็นยังไงคะ
ครับ ก็ตามบทบาทของเขาก็คือว่าอาจจะทำให้การสะสมไขมันในร่างกายมากกว่าปกตินะครับ
ค่ะ อืม
ทั้งในตับในผนังหลอดเลือดนะครับ
อ๋อ
ทั้งในมีส่วนเกี่ยวกับทำให้เกิดอาการของโรคผิวหนังเพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นส่วนประกอบของผนังเซลล์นั่นเองนะครับนะฮะอาจจะทำให้มีโอกาสเกิดโรคหัวใจง่ายขึ้นเกิดโรคตับง่ายขึ้น
อืม อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ คุณสมบัติสำคัญของเลซิตินเขามีจุดเด่นไหมคะคุณหมอว่าเลซิตินเนี่ยมีคุณสมบัติเด่นๆ อย่างไร
อันอันดับแรกเลยก็คือว่าเขาจะทำหน้าที่ในการที่จะทำให้น้ำกับไขมันเนี่ย
อืม
รวมตัวเป็นเนื้อเดียวกันได้
ในร่างกายเราเนี่ยเหรอคะ
ใช่ครับ
ทำให้น้ำกับไขมันในร่างกายเรารวมตัวกันได้
โดยเฉพาะในในหลอดเลือด
ทำไมมันต้องรวมตัวกันคะคุณหมอรวมตัวกันแล้วเพื่ออะไร
ก็ถ้ามันแยกกันมันก็จะตกตะกอน
อ๋อ
อย่างอย่างในในเลือดของเราเนี่ยเราจะถือว่ามันเป็นมีคุณสมบัติเป็นน้ำแต่การที่จะว่าเรากินไขมันเข้าไปเนี่ยนะฮะไขมันก็ถูกดูดซึมเข้าไปในหลอดเลือด
ค่ะ ค่ะ
อ่าการที่ไขมันเข้าไปแล้วกระจายตัวในในในน้ำเลือดได้เนี่ย
อืม
นะมันจะต้องมีสารตัวหนึ่งที่คอยเชื่อม
อืม
ให้ให้น้ำมันกับน้ำเนี่ยไม่แยกชั้นกัน
ให้มันเข้ากัน
ใช่ใช่ใช่นะซึ่งเขาเรียกว่าเป็น
เออ
emulsifier
อ๋อค่ะ
ซึ่งเลซิตินเนี่ยมันก็จะมีคุณสมบัติตัวนี้ก็คือว่ามันจะมีขั้วหนึ่งซึ่งชอบน้ำ
อ๋อ ค่ะ
ขั้วหนึ่งชอบน้ำมัน
อืม
อ่าก็ นึกง่ายๆว่ามันก็จะไปจับน้ำขั้วหนึ่งจับน้ำมันขั้วหนึ่งแล้วก็ทำให้น้ำกับน้ำมันเนี่ยปนกันได้
ขั้วหนึ่งค่ะ อยู่ผสมกันได้
อ่าโดยที่ไม่ตกตะกอน
ค่ะ
นะกลายเป็นเนื้อเดียวกันอะไรประมาณนั้น
ค่ะอ๋อเหมือนเวลาสมมุติว่าเราเทน้ำกับเทน้ำมันใส่แก้ว
แยกกัน
อ่า มันจะแยกกันคุณผู้ชมใช่ไหมคะ
ถูก
แต่ว่าเลซิตินเนี่ย
พอใส่เลซิตินลงไปปุ๊บเนี่ยคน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 เนี่ย
ใส่ลงไปปุ๊บ มันรวมกันได้
มันมันจะรวมกันไม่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 ตกตะกอนไม่แยกชั้น
อ๋อ เออคราวนี้ถ้ามันตกตะกอนมันจะทำให้เกิดโรคอะไรคะคุณหมอ
เอาก็แน่นอนว่า ถ้าไขมันมันมันผสมกับน้ำไม่เป็นเนื้อเดียวกัน
ค่ะ
เวลามันไหลเวียนไปเลี้ยงร่างกายเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่จะมีไขมันเนี่ยตกตะกอนอยู่ตามหลอดเลือดได้ง่ายขึ้น
อืมตกละเรี่ยร่ายระหว่างทางเลย
ฟังประมาณนั้นนะครับ
อ๋อ
โอกาสที่จะทำให้มีการตีบตัน
ค่ะ
อุดตันของหลอดเลือดเนี่ยนะครับมันก็มีมากขึ้นเขาถึงได้เรียกว่าเลซิตินเนี่ยก็คือคล้ายๆกับเป็นสารละลายไขมัน
ค่ะ อื
ช่วยนอกจากนั้นยังช่วยให้ไขมันกระจายตัวได้ดีนำไปเผาผลาญได้ง่ายขึ้นนะครับอ่ายังมีความสามารถในการลดไขมันอะไรประมาณนี้อีกหลากหลายนะครับ
ม อืม ค่ะ อื มค่ะ คุณหมอคะ ถ้าเกิดอยากจะอธิบายให้คุณผู้ชมฟังโดยง่ายเลยว่า เลซิตินเนี่ยมีประโยชน์ต่ออวัยวะในร่างกายเราเนี่ย อวัยวะไหนบ้างและด้านใดบ้างคะ
ครับ ก็ใน อ่าอวัยวะ ทุกอย่างเขาต้องประกอบไปด้วยอ่าที่ไม่อ่าที่เป็นพันธุ์ที่มีผนังเซลล์เนี่ยก็จะต้องมีส่วนประกอบของเลซิตินอันที่หนึ่งใช่เป็นส่วนประกอบอ่า
ที่มีหลอดเลือดไปถูกไหม อ๋อเออใช่เพราะว่าเลซิตินเป็นส่วนประกอบของหนังเซลล์อ่า
อันต่อมาก็คือหน้าที่ของเขา
ค่ะ
หลักๆเลยเนี่ยก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการอ่า อ่าควบคุมเรื่องไขมันนะครับไม่ให้มีการไปสะสมอยู่ในอวัยวะต่างๆมากเกินไป
อืม ค่ะ ค่ะ
อ่าเช่นว่าในตับเนี่ยเรื่องใหญ่เลยนะครับ
อืม อืม
อ่าอ่าตับเนี่ย มีโอกาสที่จะ สะสมไขมันเนี่ยได้ง่ายดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าขาดสาร
ค่ะ
เลซิตินขาดสารฟอสฟาติดิลโคลีนที่อยู่ในเลซิตินเนี่ยนะครับก็จะมีการสะสมของไขมันมากขึ้นมากขึ้นซึ่งจะนำมาด้วยการอักเสบของตับ
ค่ะ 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 อื
นะฮะแล้วก็จะมีการเสื่อมสภาพของตับและพัฒนากลายเป็นตับแข็งกลายเป็นอะไรต่อๆไปได้ง่าย
ม ค่ะ อ๋อคุณหมอคะ ถ้าอย่างนั้นถามลึกลงไปนิดนึงค่ะว่าไขมันที่อยู่ที่ตับเนี่ยมันมาจากไหน
ครับ
คือมันเกี่ยวกับการที่เรากินอาหารมันๆไหมคะคุณหมอ
เกี่ยวครับการกินอาหารไขมันอิ่มตัวเยอะนะครับการกินไขมันไม่ถูกสัดส่วน
ค่ะ อืม
นะครับก็มีโอกาสที่จะมีโอกาสสะสมหรือการกิน น้ำตาลกินแป้งที่ย่อยง่ายเกินไปซึ่งในที่สุดก็จะเปลี่ยนเป็นไขมัน
อ้อ อ้อ
นะมันมีไขมันในเลือด
อ้อ
เยอะขึ้นเนี่ยก็จะมีการกระจายตัวเข้าไปในเซลล์ต่างๆโดยเฉพาะในเซลล์ตับอันนี้การกระจายตัวเข้าไปเนี่ยนะมันจะต้องมีการ
อืม อืม
สลายตัวออกมา
ค่ะ
นั้นตัวที่จะเข้าไปช่วยสลายไขมันออกจากเซลล์ตับได้เนี่ยก็คือตัวเลซิก็คือตัวฟอสฟาติดิลโคลีนในเลซิตินนี่เองครับฮะ
อืม อ๋อ อ๋อ โอ้โฮ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
คือตอนแรกมดคิดว่า ฟัง ฟังดูตอนแรกเนี่ยเลซิตินเหมือนไปดูแลเรื่องระบบหลอดเลือดอย่างเดียว แต่จริงๆแล้วเนี่ยไปที่ตับด้วยโดยเฉพาะเลย
ครับ อ่าด้วยตับด้วยในหัวในหลอดเลือดด้วยเพราะว่าหลอดเลือดของเราเนี่ย
ค่ะ
ตะกอนตะกันต่างๆเหล่านั้นเนี่ยนะครับไขมันเนี่ยมีส่วนสำคัญอย่างมากในการที่จะทำให้มันอุดตันดังนั้นถ้าเรามีตัวละลายไขมันซะแล้วเนี่ยโอกาสที่มันจะไปกองไปอุดไปตันมันก็ลดลงครับ
ค่ะ อืม อืม เออ ค่ะ ค่ะ คุณหมอคะถามต่อค่ะ สมมุติว่ามดมีไขมันเนี่ย มันไปตกตะกอนอยู่แล้ว
ครับ
รับประทานเลซิตินเข้าไปมันช่วยกวาดล้างไหมคุณหมอ
อ่ามันมัน คือ อ่ มันมีส่วนที่จะทำให้ไม่ตะกอนไม่เพิ่มแต่ขณะเดียวกันเนี่ยถ้าหากว่าเราเริ่มต้นการรับประทานอาหาร
อืม
อ่า การมีสารละลายไขมันที่เหมาะสมเนี่ยก็มีโอกาสที่จะค่อยๆเอาสิ่งที่มันเป็นตะกอนอยู่แล้วเนี่ย
ค่ะ ไม่ดี เออ
ค่อยๆลดลงได้
ค่ะต้องประกอบกับอย่างอื่นด้วยถูกไหม
ครับ ครับก็อย่าให้มันเพิ่มขึ้นด้วยอันที่หนึ่ง
เอ่อ ทำอย่างอื่นมันมีหลายอย่าง อ่า หนึ่งคือไม่เพิ่มขึ้นแน่นอน ถ้าเกิดมีเลซิตินเข้าไปไม่เพิ่มขึ้นแน่นอน
อาครับ อา ครับ
ไอ้ที่มีอยู่ก็เดี๋ยวดูแลกันไปตามสเต็ป
ครับ ก็ค่อยๆอาจจะลดลงได้ในระดับหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อค่ะคุณหมอคะ มันมีการรับประทานเลซิตินมากไปไหมคะ คือหมายความว่าคนที่ได้รับเลซิตินมากเกินไปมีไหม เมื่อกี้เรารู้แล้วว่าขาดเนี่ยแย่แน่นอน
อาครับ ยังไม่เคยมีรายงานความเป็นพิษของเลซิตินอะนะครับ
อืม
เออครับ
อาจจะเป็นเพราะว่ามันอยู่ในส่วนหนึ่งของ
ใช่อะฮะ
ของผนังเซลล์เราอยู่แล้วด้วย
ครับ ๆ ร่างกายก็คงมีระบบในการที่จะ อ่า รับเข้ามามากไปก็มี เอ่อ การระบบการสลายตัว การ อ่า อ่า ไอ้ ไอ้ อ่า นำไปกำจัดได้
ค่ะ
อะไรประมาณนี้ มันถึงได้ไม่มี
ค่ะ
ไม่มีโรค ไม่เคยมีรายงานโรคของว่า
ค่ะ
เอ๊ะ เลซิตินเป็นพิษเกิดอะไรขึ้น
อื
อะไรประมาณเนี้ย
ม ค่ะ
นะครับ ซึ่งจริง ๆ อ่า อ่า คงไม่มีใครที่จะตั้งหน้าตั้งตากินเลซิตินปริมาณมาก
กินเลยใช่
ๆ จนเป็นพิษขึ้นมานะครับ
ค่ะคุณหมอคะ นั่นหมายความว่าเลซิตินเนี่ยสำคัญแล้วก็จำเป็นกับคนทุกเพศทุกวัยถูก
ถูกต้อง ใช่ครับ
เนอะ อย่างตอนแรกหนูคิดว่าเอ๊ะเลซิตินมันจะคนแก่หรือเปล่า
อืม
แต่จริงๆแล้วมันเรา
อา ก็ตั้งแต่เด็ก
เราเนี่ยแหละ เพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งของผนังเซลล์
ครับ ใช่
แล้วก็เป็นตัวทำละลายอย่างที่คุณหมอบอกไปว่า
ครับ
ทั้งละลายน้ำและน้ำมันให้อยู่รวมกัน เวลาไหลเวียนไปในร่างกายเราเนี่ย
ครับ
ก็จะไม่ตกตะกอนเอาละค่ะ
อา
คุณผู้ชมคะ ความรู้ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะ ช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่ ช่วงหน้าเรากลับมาพูดคุยกันต่อค่ะ